ขอเจริญพร ญาติโยมท่านพุทธบริษัทสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพ พระมหาพุทธิตสิโปในนามตัวแทน วัดห้วยยางตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา และก็ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาปู่ย่าตายาย ซึ่งได้แลเห็นกันอยู่ตรงนี้ อาตมาภาพนั้นขอใช้พื้นที่ตรงนี้ ในการที่จะได้ บอกกล่าวเล่าเรื่องบุญทานการกุศล มายังท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เนื่องจากว่า วัดห้วยยาง มีความประสงค์ที่จะสร้างเมรุ อย่างที่พวกเราได้แลเห็นกันอยู่ตรงนี้และวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ก็ล่วงเข้าสู่ปีที่สองของการสร้างเมรุ แต่ว่าใน ขณะนี้ งบประมาณในการสร้างเมรุนั้นก็ได้หมดแล้ว การสร้างเมรุก็ต้องหยุดพักชะงักมาก็หลายเดือนพอสมควร อาตมาภาพและ ญาติโยมปู่ย่าตายายที่ท่านทั้งหลายได้แลเห็นอยู่ตรงนี้ ก็จึงมีความตั้งใจ ที่จะได้มาร่วมกันเป็นกระบอกเสียง เพื่อที่จะได้เชิญชวนมวลญาติทั้งหลายมาร่วมกันสร้างบารมีสร้างอานิสงส์ การสร้างเมรุนี้ ก็มีพลานิสงส์ หลายท่านนั้น ที่อาตมาภาพเคยประสบพบเจอ บางญาติบางโยมมีความเจ็บป่วยครอบงำ แต่เมื่อได้สร้างเมรุ ความเจ็บป่วยที่หนักก็บรรเทาเบาบาง ที่เป็นอยู่ก็หายปลิดทิ้งไป อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายอานิสงส์แห่งความยิ่งใหญ่ที่อาตมาภาพและญาติโยมทั้งหลาย กำลังที่จะร่วมกันสร้างบารมีตรงนี้ ซึ่งก็เป็นความตั้งใจของชาวบ้านห้วยยางพวกเราทั้งหลายนั้น เมื่อได้สร้างวัดประจำหมู่บ้าน สิ่งต่อไปเราก็มีความตั้งใจที่จะสร้างเมรุ เพราะก็มีสัญญาใจ มีความหมายเดียวกันว่าพวกเราทั้งหลาย เมื่อได้สร้างบารมีสร้างวัดห้วยยางประจำหมู่บ้านของเรา หากว่าวันหนึ่งเราต้อง ล้มหายตายจากไป ตายเป็นเหม็นเน่าเราก็ตั้งใจจะเผากันอยู่ตรงนี้ อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลาย ขอเชิญเจริญพรญาติโยมมาร่วมกันสร้างบารมีช่วยสานฝัน ช่วยสร้างบารมีสร้างอานิสงส์ แล้วก็มาร่วมกันขวนขวายฝักใฝ่บุญทานการกุศล เป็นผลกำไรแก่พวกเรา การทำบุญสร้างเมรุครั้งนี้ ก็ทำตามกำลังศรัทธาของโยมนะโยมเน้อ เราก็ ไม่ได้ไปกำหนด กฎเกณฑ์อะไร การบริจาคการทำบุญนั้นก็อยู่ที่กำลังศรัทธาของญาติโยม แต่ว่าการทำบุญนั้นเราก็ต้องพิจารณานะด้วยปัญญาของเราด้วยความละเอียด ก่อนที่เราจะทำบุญในสถานที่ต่างๆ ก็อย่าไป ทิ้ง บุญแห่งความยิ่งใหญ่อีกประการหนึ่ง ก็พึงจะต้องตระหนักเอาไว้นั่นคือการทำบุญกับบิดามารดา ก่อนจะไปทำบุญก็คิดถึงบิดามารดาว่าพ่อแม่ของเรานั้น ท่าน มีความเป็นอยู่ดีมากน้อยอย่างไร มีข้าวปลาอาหาร ท่านกินอิ่มหนำสำราญหรือไม่ อย่างนั้นอาตมาภาพนั้นก็เวลาจะเชิญชวนญาติโยมทำบุญในแต่ละครั้ง ก็ถือโอกาส นะบอกกล่าวญาติโยมด้วยความห่วงใยว่า บุญที่มีความยิ่งใหญ่อีกประการหนึ่งนั่นคือบุญที่เรานั้นทำได้นะที่บ้านของเราก็คือทำบุญกับพระอรหันต์ทั้งสองท่านนะก็คือ บิดามารดา นี่ก็เป็นพระพรหม นะแก่ผู้เป็นบุตรธิดาท่านมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อย่างนั้นวัดห้วยยาง กำลังที่จะสร้างเมรุ ญาติโยมก็สามารถร่วมกันนะซึ่งก็มี เลขบัญชี นะประจำวัด ทางวัดก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการทั้งสามท่าน นะให้มาดูแลตรงนี้นะซึ่งท่านก็เป็น คนใจบุญใจกุศล นะเรียกว่าเป็นคนใจซื่อมือสะอาดเป็นที่ ไว้วางใจนะกับทางวัด เลขบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะสาขาห้วยแถลง เลขบัญชีก็คือ หกศูนย์สอง สองห้าห้า สามสี่สองห้า หกศูนย์สอง สองห้าห้า สามสี่สองห้า ก็มีนายไพบูลย์คำหนึ่งนะนี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็นายบุญช่วยบุตรศรีภูมิ แล้วก็นายช่วยพิมพ์ปรุนะทั้งสามท่านนี้ก็ มาแบ่งเบาภาระหน้าที่และก็มาดูแลเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายนะ ทางวัดเราก็ได้ ดำเนินการตั้งแต่เบื้องต้นในการสร้างวัดมานะก็มีท่านผู้ใหญ่บ้าน และก็อีกสองท่านนะก็คือคุณโยมบุญช่วยกับคุณโยมช่วย นะก็มาช่วยกันนะเพื่อจะได้สร้างวัดของเราให้มีความเจริญงอกงามต่อไป ในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นในส่วนนี้อาตมาภาพเองก็จะได้ ให้คุณโยม ปู่ลบนะซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือของอาตมาภาพนี้ท่านก็ ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญเป็น แรงหลักและก็จิตใจของท่านมีความยิ่งใหญ่ นะชีวิตจิตใจของท่านตรงนี้ท่านก็ปรารภกับอาตมาว่าชีวิตที่เหลือก็จะ เพื่อทำบุญทานการกุศลเป็นผลกำไร ท่านสร้างคุณงามความดีมามากเป็นที่ประจักษ์นะเป็นอดีต อบต.ถึงห้าสมัยแล้วก็เป็นประธานสภา นะคุณงามความดีของท่านมีความยิ่งใหญ่นะแล้วก็มาช่วยกันสร้างวัดห้วยยางแล้วก็ผลักดันในการสร้างเมรุอย่างที่พวกเราได้เลยเห็นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะให้คุณโยมปู่ลบนั้นได้เชิญชวนพี่น้องเราได้มาทำบุญสร้างกุศลเรื่องการสร้างเมรุต่อไปอาเจริญพร ลบเชิญชวนพี่น้องเรา
ครับก็ ขอบอกบุญมายัง พี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นะครับ ตามที่ท่านมหาได้ เรียนให้พี่น้อง ได้รับทราบในการความเป็นมาของวัดห้วยยาง ก็ สิ่งอื่นๆเช่นกุฏิ ศาลาก็พอได้อยู่อาศัยแล้ว ตอนนี้ก็มีความดำริว่า อยากจะมีสิ่งหนึ่งคือเมน เมรุ ซึ่งมีความจำเป็นสำหรับ พี่น้องชาวบ้านห้วยยาง ที่จะต้องใช้ ในอนาคตต่อไป ก็เลย ดำริทั้งคณะกรรมการได้สร้างเมนเรรุขึ้น ที่ตามที่ท่านมองเห็นนะครับก็ขอบอกบุญมายัง <coughs> ท่าน ทุกท่านนะครับที่ ใจบุญทั้งหลายนะครับได้ ทำบุญร่วมกับพี่น้องชาวบ้านห้วยยาง ที่ได้ดำเนินการสร้างเมรุมาก็เป็นปีที่สอง ก็ได้ขึ้นมาขณะนี้ที่ท่านมองเห็น นะครับก็ขอบอกบุญทุกท่านนะครับมาทำบุญร่วมกันนะครับ ชาวบ้านห้วยยางก็มี หลังคาเรือนอยู่เจ็ดสิบหลังคาเรือน นะครับลำพังชาวบ้านห้วยยางก็คงจะ ไม่สามารถจะ สร้างให้เสร็จด้วยด้วย ด้วยลำพังของ พี่น้องชาวบ้านห้วยยางนะครับก็ขอบอกบุญทุกท่านนะครับมาร่วมกัน สร้างเมรุวัดห้วยยางด้วยกันนะครับ
สาธุ ต่อไปเดี๋ยวจะได้ ให้คุณโยมบุญล้อมนางสันเทียเป็นประธานอสม ได้เชิญชวนพี่น้องเรามาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างเมรุด้วยกันเนาะโยมบุญล้อม
ฝากบอกท่านผู้ใจบุญทั้งหลายนะคะ มาช่วยสานฝันของชาวบ้านห้วยยาง ที่อยากมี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 รุไว้เป็น ที่สำหรับ เป็น ปลายทางสุดท้ายของชีวิต บอกบุญมาอย่างท่านพี่น้อง ทุกคนนะคะท่านที่ใจบุญทั้งหลาย เพื่อ จะให้จะได้ ทำในสิ่งที่ อานิสงส์ให้เกิด แก่ท่านและ พวกเราชาวบ้านห้วยยางทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านที่ ได้อ่านคลิปนี้ได้ดูคลิปนี้ ช่วยด้วยนะคะช่วยบอกบุญแล้วก็ส่งต่อ ค่ะ
อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายเราก็มาร่วมกันนะโยมเนอะ ซึ่งจริงๆ ความตั้งใจของพวกเราเนี่ยก็อยากจะมีเงินเป็นหลักล้านกว่า เพราะจะได้ จ้างช่างเหมาให้เสร็จไปเลยทีเดียวนะแต่ว่า วัดห้วยยางของเรานี่ก็อย่างที่คุณโยมพ่อใหญ่ลบได้กล่าวนะชาวบ้านก็เจ็ดสิบหลังคาเรือน แล้วก็กฐินในแต่ละปีบางปีก็ได้ แปดหมื่น บาทนะโยมมาทำบุญ ในงานทอดกฐินบางปีก็ หนึ่งแสนสองหมื่น นะอย่างนี้เป็นต้นแต่พวกเราก็เก็บออมสะสมมาเรื่อยนะพอได้ถึงประมาณ สามสี่ แสนเนี่ยเราก็ต้องมา สร้างเมรุให้เจ้าภาพได้แลเห็น นะซึ่งบางทีถ้าเราจะรอนะเก็บเงินเป็นหลักล้านกว่านี่ก็ใช้เวลานี่ก็หลายปีเหมือนกัน แล้วส่วนที่โยมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินญาติโยมที่ทำบุญทอดผ้าป่านะบางทีเขาก็มาวัดห้วยยางเรื่อย นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สร้างไม่ทำ อะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันนะเขาก็จะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ อย่างนั้นอาตมาภาพและก็คณะกรรมการก็มีความจำเป็นนะว่าเราก็ มีเท่าไหร่นะก็ค่อยๆทำไปเหมือนกับจอมปลวกหรือว่ารังผึ้ง นะก็เชื่อเหลือเกินว่าแรงบุญแรงกุศลแรงศรัทธา จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะสานฝัน ให้ทางวัดห้วยยางและก็ชาวบ้านห้วยยางนั้นประสบความสำเร็จนะก็ ขออนุโมทนากับญาติโยมก็ร่วมกันนะโยมเนาะนะคนละเล็กคนละน้อยสะสมกันไปนะ อย่างนั้นอาตมาภาพเองในฐานะตัวแทนวัดห้วยยางนะก็ ขออนุโมทนานะขอบพระคุณยังญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญใจกุศลนะทุกท่านทุกคนที่มาร่วมกัน สร้างบารมีโดยการสร้างเมรุนะหลังนี้ นะ อาตมาภาพเองก็จะได้ขอน้อม นะ กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ ได้โปรดเมตตาดลบันดาลประทานพร ให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความผาสุก ความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกทิพาราตรีการเทินสาธุ